สวัสดีครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ รีวิว ขาตั้งจับมือถือนะครับ หรือว่าขาตั้งกล้องนะครับ บางคนก็เอ่ยว่าขาตั้งกล้อง แต่ก็คือขาขาจับของ มือถือของเราเองนะครับ มีรีโมทพร้อมเนาะ มีรีโมทด้วย รีโมทเราก็มาเชื่อมกับ มือถือนะครับ บลูทูธ บลูทูธครับเข้ากล้องของเรานะครับ เวลาเราอยากถ่ายนะครับ กด คือว่าตั้งกล้องไว้นะครับ นี่ดีนะครับ แนะนำ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทรวมค่าส่ง จะส่งเรียบร้อยนะครับสั่งมาจาก lazada นะครับ เจ๋งครับตัวนี้ยังเคยสั่งมาตัวหนึ่งสาม สามสิบกว่าบาท หรือหกสิบบาทนะครับราคา ห่างนะครับ ทีนี้วิธีใช้นะครับ เป็นลักษณะนี้พี่น้อง คนซื้อหลายนะครับพี่น้องประมาณสามพัน สามพันหรือสี่พันคนนะครับ ที่ขายได้นะครับจาก lazada ชุดนี้ เหมาะนะครับ คือรูปตัวนี้ครับ รูปชั้นใดก็รูปไป ความสูงครับ ขา ความสูงนะ ความสูง สูง ล็อกแรก สูง เที่ยงหัวครับ เมตรแปดสิบความสูง ถือว่าเจ๋งนะครับเดี๋ยว บ่สูงปานนั้นเนาะ เราบ่ได้ใส่ใส่สูงนั่น ตัวนี้นะครับคือ ใส่มือถือไว้นี่ครับ แล้วเราเราจะถ่ายนะครับถ่ายวิดีโอ เราเชื่อมเชื่อมมือถือ กดนะครับกด กดปุ๊บมันโทรศัพท์เราก็เล่นวิดีโอครับ เราเปิดตั้งกล้องไว้ แล้ว ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้มือถือ ก็จะเป็นลายขวาง ส่วนลายนอนครับ เนี่ย เนี่ย แน่นนะครับถือว่าแข็งแข็งแรง เดี๋ยวเขาไล่ไล่นอนไทย โทรศัพท์มาใส่ ก็ตัวนี้ ตัวนี้ไล่นอน เกี่ยวลายเต่าตัวนี้มันลายเต่าเนาะ ลายเต่าแนว แนวแนวแนวตั้งเออ พอมาจากแนวตั้งแล้วเนี่ย ได้แนวตั้งมา ตัว ตัวนี้แนวนอน สอบแนวนอนโทรศัพท์หยัดครับ เจ้านะครับ มือเยี่ยม พอซื้อพี่น้อง แต่ว่าเขาก็จะเสี่ยงนะพี่น้อง แล้วยังก็เสี่ยงคือกันนะครับเสี่ยงย่าน เนี่ยมันหักกับบาง ในคอมเมนต์ของไอ้ ของ lazada บางบางเจ้าก็หักนะครับก็สิมีรอยหักตรงนี้ครับ นี่คือคือเสี่ยงนะ นี่คือคือจุดเสี่ยง อาจจะมีรอยหักแต่เพิ่นก็ห่อกระดาษมาครับใส่ เป็นลังกระดาษนะครับ อยู่ที่ดวงนะครับเนาะ ถ้ามันหัก พกพาก็ง่ายนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ YouTube นะครับพี่น้องคือ สมมุติว่าเราอยากตั้งกล้องนะครับ เอ่อตั้งกล้อง ถ่ายรูปแอปอิหยังต่างๆนะครับมันสามารถใช้ได้นะครับบ่เกี่ยวกับ ซุมเฮ็ด YouTube นี่ครับ แต่ถ้าอยากเกะกะแล้วก็ถอดออกก็ได้ ถอดหมุนออกนะครับ หมุน แต่บ่ยังบ่อยากหมุนครับเดี๋ยวมันห่างครับหมุนดูแล้ว แต่จั่งซี้มันก็ใช้ได้นะครับสะพายหลัง สะพายหลังไปได้สบาย แนะนำนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยว ซื้อมาจาก lazada บ่ได้โฆษณาให้เพิ่น แต่ของดีเราก็บอกต่อกันไปนะ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามมารับชม คลิปเล็กๆน้อยๆอาจจะมีประโยชน์นะครับสิ่งใดที่มีประโยชน์ เป็นซิวเลยครับ ซิวอย่าง สิ่งใดที่มีประโยชน์นะครับก็เอามาปั่นมาแชร์ ปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว ยังก็สิเข้าไปในห้องในบ้านของเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีไม่แห้งนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับโชคลาภนะครับสวัสดีครับ น่าเจอกันใหม่นะครับ